อันนี้ก็จะเป็นของที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ เก็บออกมาใครอยากได้ก็เอาไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตุ๊กตาตัวน้อยน่ารักเลย เฮ้ๆ เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ให้น้องนั่ง ก็จะมี โอ๊ย ตกแตก นี่มีที่หนีบนะคะ น่ารักเชียว เป็นหมาป่าน้อยค่ะ มีแก้ว มีกริ่งนะคะ กริ่งจักรยานนะคะ ก็มี นี่ อะไรไม่รู้ <laughs> นี่ก็จะเป็น มีเงินไหม <laughs> ไม่มีเงินนะคะ ถ้ามีเงินเราก็จะเอา <laughs> ไม่มีเงินนะคะ อันนี้นึกว่าเงินนะคะ ไม่ใช่เงิน มันเป็นการ์ดหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะเนี่ย มีนี่ด้วย มีลูกบอล มีกำไล แต่อันนี้แกะออกไม่ได้ หนังสืออันนี้มีหนังสืออะไรอะ อ๋อ มันเป็นสมุดนะคะ นี่ไง เรามาเปิดดู เออ เอาไปวาดรูปได้เลยนะนี่ ได้ไหมอะ เออ วาดรูปได้นะนี่ เดี๋ยวเราเอาไปวาดรูปดีกว่า นี่ฉีกได้นะคะ เออ พอดีเลยเนี่ย เรากำลังหัดวาดรูปนะคะ เดี๋ยวเอาสมุดเล่มนี้ไปนะคะ เราจะเอาไปวาดรูป แต่อยากรู้ว่านี่ อันนี้กล่องอันนี้คืออะไร มันปลดยังไงอะ <laughs> แกะยังไงคะ โอ๊ย มือไม่ว่างอะ แกะไม่ได้ ก็ตามนั้นแหละ ไม่รู้นะคะ แต่ก็เดี๋ยวเราจะเอาสมุดเล่มนี้ไปไว้วาดรูปนะคะ ก็นี่ค่ะ ดีเลยนะคะ เราจะเอาไปวาดรูป